สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดวเก้าศูนย์เจ็ดหก ลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์การเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือในปีต่อๆไปนะครับ ซึ่งหนังสือฉบับนี้ยังคงใช้ปฏิบัติเป็นแนวทางปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้นะครับเรามาคุยกันต่อในเอกสารแนบท้ายหนังสือดังกล่าวนะครับเป็นหลักเกณฑ์การเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณนะครับเราจะมาคุยกันต่อใน รายจ่ายประเภทที่สามนะครับ ประเภทที่สามก็คืองบดำเนินงานนะครับ งบดำเนินงานเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี การ เขียนคำชี้แจงงบประมาณยังไงบ้างนะครับ เรามาดูนะครับ งบดำเนินงานเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุนะครับ ค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุ เรามาเริ่มกันที่ สามจุดหนึ่ง ค่าตอบแทนนะครับ ค่าตอบแทนเนี่ยการเขียนคำชี้แจงงบประมาณนะครับ องค์ประกอบก็คือ หนึ่ง จะต้องระบุนะครับว่าจ่ายเป็นค่าอะไรตามวัตถุประสงค์การใช้นะครับ ตามการจำแนกงบประมาณ สองเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเป็นการเฉพาะ ซึ่งหน่วยงานต้องมีประมาณการค่าใช้จ่ายเป็นการเฉพาะ หรือวางแผนใช้จ่ายงบประมาณที่แน่นอน หรือเป็นลักษณะที่ต้องมีการใช้จ่ายเป็นประจำนะครับอ่ะอย่างนี้เนี่ยให้แยกเขียนคำชี้แจงเป็นรายจ่ายเฉพาะรายการนั้นๆนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่น เงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ ค่าตอบแทนบุคคลหรือคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเป็นต้นนะครับ นี่คือ ในในการเขียนรายละเอียดนะครับ รายละเอียดแต่ละประเภทนะครับ และ สาม ให้ระบุชื่อหน่วยงานที่เสนอการประมาณการนั้นๆนะครับ และ สี่ ก็คือให้อ้างข้อกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของค่าตอบแทนเนี่ยเราไปดูตัวอย่างนะตัวอย่างของการ เขียน คำชี้แจงงบประมาณค่าในส่วนของค่าตอบแทนนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ งบดำเนินงานค่าตอบแทนใช้สอยวัสดุในส่วนของค่าตอบแทนนะครับ ตัวอย่างเช่น รายการนะครับ ค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติราชการอันเป็นประโยชน์แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอะไรเช่นเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ ส่วนราชการที่ เป็นเจ้าของเรื่องหรือเป็นเจ้าของในการประมาณการก็คือสำนักปลัดนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อจ่ายเป็นเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษให้กับพนักงานเทศบาลลูกจ้างประจำพนักงานจ้างจำนวนหนึ่งเท่าของอัตราเงินเดือนต่อคน แยกดังนี้ แล้วก็เป็นไปตาม ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษก็คือเป็นข้อกฎหมายที่อธิบายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเพราะนั้น จะเป็นในส่วนเทศบาลหรืออบต.ก็เขียนในลักษณะเช่นเดียวกันนะครับด้านขวามือก็เป็นงบประมาณรวม ยกตัวอย่างเช่นเป็นงบประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทเป็นต้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างต่อมานะครับรายการค่าแต่ตอบแทนบุคคลหรือคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง ตรงนี้ผู้ที่จะเป็นผู้ประมาณการตรงนี้ก็คือกองคลังนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อจ่ายเป็นค่าตอบแทนบุคคลหรือคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือเป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นวสองแปดห้าศูนย์ลงวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดงบประมาณรวมทั้งหมดอยู่ทางด้านขวามือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นต้นนะครับ ต่อมาเรามาดูค่าตอบแทนในรายการต่อไปนะครับเป็นค่าป่วยการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หน่วยงานที่ประมาณการคือสำนักปลัดนะครับวัตถุประสงค์เพื่อจ่ายเป็นค่า ป่วยการชดเชยการงานหรือเวลาที่เสียไป ให้แก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกรณีได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนตามกฎหมาย อ่าอันนี้เป็นเป็นวัตถุประสงค์นะครับและก็รายละเอียด แล้วก็อ้างข้อกฎหมายนะครับก็คือเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายให้แก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ใส่ขวามือก็จะเป็นจำนวนเงินทั้งหมด สามหมื่น บาทนะครับ รายการต่อมาตัวอย่างต่อมานะครับเป็นเรื่องของค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ในการเลือกตั้ง หน่วยงานสำนักปลัด วัตถุประสงค์เพื่อจ่ายเป็นค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการเลือกตั้งของอบต.หรือเทศบาลเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นประธานกรรมการกรรมการประจำหน่วยอนุกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งให้ช่วยเหลือในการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นต้นนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยวห้าศูนย์หนึ่งสามลงวันที่สิบ ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามงบประมาณ สามพัน บาทเป็นต้นนะครับนะนี่คือในส่วนของค่าตอบแทนนะครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูในส่วน ต่อมานะครับ ในส่วนของงบดำเนินงานประเภทค่าใช้สอยนะครับค่าใช้สอย ค่าใช้สอยเนี่ย การเขียนคำชี้แจงงบประมาณนะครับอ่าก็คือหนึ่งเนี่ย ให้ระบุว่าเป็นค่าใช้จ่ายก็คือวัตถุประสงค์ตามการจำแนกงบประมาณนะครับ แล้วก็สอง ค่าใช้จ่ายในลักษณะค่าใช้สอยเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในลักษณะของค่าจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอกหรือค่าใช้จ่ายที่เป็นการเฉพาะจะต้องมีการประมาณค่าใช้จ่ายเฉพาะหรือวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ในลักษณะงานปกติอ่ะตรงนี้ให้เขียน ให้แยกเขียนคำชี้แจงเป็นรายการรายจ่ายเฉพาะรายการนะครับเช่นค่าจ้างเหมายามรักษาความปลอดภัยค่าจ้างแม่บ้านทำความสะอาดค่าใช้จ่าย จ้างเอกชนดำเนินงานโครงการหรือเพื่อเสริมการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับสาม ค่าใช้สอยประเภทรายจ่ายเกี่ยวกับเนื่องเกี่ยวเนื่องกับรายการ เกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายงบรายจ่ายอื่นๆนะตรงนี้นะครับถ้าเป็นในค่าใช้สอย ประเภทนี้นะครับ ให้จัดทำเป็นโครงการเท่าที่มีระเบียบหนังสือสั่งการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับเช่นโครงการจัดงานโครงการจัดการแข่งขันกีฬาโครงการฝึกอบรมโครงการช่วยเหลือประชาชนโครงการทุนการศึกษาโครงการที่เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมสาธารณะเป็นต้นนะครับ สี่ ชื่อโครงการกิจกรรมจะต้องสอดคล้องกับแบบคำของบประมาณนะครับ ห้า โครงการกิจกรรมเนี่ยหากปรากฏตามแผนพัฒนาท้องถิ่นให้ระบุนะครับว่าอยู่หน้าที่เท่าใดลำดับที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ หก ให้ระบุชื่อหน่วยงานที่เสนอประมาณการรายจ่าย เจ็ด ให้อ้างกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับคำสั่งมติคณะรัฐมนตรีและหนังสือสั่งการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนี่คือในส่วนของ ค่าใช้สอยนะครับ เรามาดูตัวอย่างการเขียน คำชี้แจงค่าใช้สอยในส่วนของค่าใช้สอยนะครับ รายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งบริการค่าจ้างเหมาบริการนะครับเขียนยังไง การเขียนนะครับก็เขียนว่า วัตถุประสงค์นะครับเพื่อจ่ายเป็นค่า ยกตัวอย่างนะครับจ่ายเป็นค่า ถ่ายเอกสารค่าเช่าเครื่องถ่ายเอกสารค่าเย็บหนังสือหรือเข้าปกหนังสือค่าซักฟอกค่าเช่าทรัพย์สินค่าธรรมเนียมต่างๆค่าเบี้ยประกันค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานดำเนินคดีในชั้นศาลหรือ อนุญาโตตุลาการค่าบริการกำจัดปลวกค่าจ้างเหมาที่มีลักษณะการจ้างทำเพื่อให้ได้มาซึ่งป้ายประชาสัมพันธ์ที่ไม่มีลักษณะเป็นสิ่งก่อสร้างค่าติดตั้งเครื่องรับสัญญาณต่างๆตามจำแนกงบประมาณรายจ่ายของท้องถิ่นนะครับ อ่าแล้วก็เป็นไปตามระเบียบ ตามกฎหมายนะครับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการบริหารงานเป็นต้นนะครับแล้วก็ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดทำประกันภัยทรัพย์สินของท้องถิ่น แล้วก็หนังสือกระทรวงมหาดไทยวเจ็ดสามศูนย์สองเป็นต้นนะครับ ส่วนราชการที่รับผิดชอบก็คือสำนักปลัด กองการเจ้าหน้าที่เป็นเงินงบประมาณรวมก็ใส่ทางช่องขวามือนะครับอันนี้ในส่วนของค่าใช้สอยนะครับตัวอย่างการเขียนคำชี้แจงการจ้างบริการทำความสะอาดอาคารสำนักงานหน่วยงานสำนักปลัดนะครับเพื่อจ่ายเป็นค่าจ้างบริการทำความสะอาดอาคาร สำนักงาน ของเทศบาลหรืออบต.จำนวนหนึ่งรายระยะเวลาสิบสองเดือน แล้วก็อ้างข้อกฎหมายนะครับเป็นไปตามระเบียบ การเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานท้องถิ่นหนังสือกระทรวงมหาดไทยวเจ็ดสามศูนย์สองลงวันที่สามสิบกันยายน งบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับค่าจ้างเหมาบริการรักษาความปลอดภัยอาคารสำนักงาน สำนักปลัดจ่ายเป็นค่าจ้างรักษาความปลอดภัยสำนักงาน เทศบาลนะครับแล้วก็สถานที่ ซึ่งเป็นทรัพย์สินของเทศบาลจำนวนสองรายระยะเวลาสิบสองเดือน เป็นไปตามระเบียบ การเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงาน หนังสือกระทรวงมหาดไทยวเจ็ดสามศูนย์สองหนังสือกระทรวงมหาดไทยวหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเป็นต้นนะครับ ต่อมาตัวอย่าง การเขียนคำชี้แจงรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นๆค่าลงทะเบียนในการฝึกอบรมนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมกรณีเทศบาลตำบล ใส่ชื่อลงไปนะครับชื่อเทศบาล ไม่ได้เป็นหน่วยงานจัดฝึกอบรม และมีความจำเป็นต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการฝึกอบรมโดยแยกดังนี้สำนักปลัดเท่าไหร่กองการเจ้าหน้าที่เท่าไหร่มีกี่ส่วนก็ใส่ลงไปนะครับเป็นไปเดียเป็นไปตามระเบียบ ว่าในการฝึกอบรมนะครับแล้วก็ใส่ยอดเงินรวมทางด้านขวามือนะครับ ต่อมาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการคำชี้แจงนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในราชอาณาจักรหรือนอกราชอาณาจักรให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับอนุมัติให้เดินทางไปราชการนะครับเช่นค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางค่าพาหนะค่าเช่าที่พักโดยแยกเป็นสำนักปลัดเท่าไหร่กองการเจ้าหน้าที่งบประมาณเท่าไหร่เป็นไปตามระเบียบ ในการเดินทางไปราชการหนังสือกระทรวงมหาดไทยวสี่หก ห้าเจ็ดนะครับจำนวนเงินรวม หกแสน บาททางด้านขวามือนะครับ ต่อมานะครับตัวอย่างการเขียนคำชี้แจงโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาพนักงานลูกจ้างประจำพนักงานจ้างของเทศบาลหรืออบต.หน่วยงานรับผิดชอบกองการเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการค่าใช้จ่ายโครงการหรือหลักสูตรการฝึกอบรมเช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้และการตกแต่งสถานที่ฝึกอบรมค่าวัสดุเครื่องเขียนอุปกรณ์ค่าสัมมนาคุณวิทยากรค่าอาหารอาหารว่างเครื่องดื่มที่พักค่ายานพาหนะเป็นต้นเป็นไปตามระเบียบการฝึกอบรมนะครับระเบียบการเดินทางไปราชการหนังสือวหนึ่ง สอง สาม สี่ สาม เก้าเป็นต้นนะครับแล้วก็ยอดงบประมาณรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ต่อมานะครับ คำชี้แจงโครงการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น กรณีเยียวยาหรือฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัยหน่วยงานสำนักปลัดนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ กรณีเยียวยาหรือฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัยเช่นค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยค่าจัดการศพผู้เสียชีวิตค่าช่วยเหลือด้านเกษตรการเกษตรเป็นต้นเป็นไปตามระเบียบการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่น นะครับแล้วก็เป็นไปตามแผนพัฒนาท้องถิ่น ปีไหนนะครับหน้าที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ยอดเงินรวมทางด้านขวามือนั่นเองนะครับ ต่อมาตัวอย่างการเขียนคำชี้แจงโครงการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในด้าน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้รับผิดชอบก็คือกองสวัสดิการสังคมนะครับวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ระเบียบกฎหมายก็คือเป็นไปตามระเบียบช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ตามแผนพัฒนาท้องถิ่น ปีไหนหน้าที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับด้านขวามือก็จะเป็นงบประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ต่อมาตัวอย่างโครงการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรณีช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยกองสวัสดิการสังคม วัตถุประสงค์เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นกรณีช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย แล้วก็เป็นไปตามระเบียบการช่วยเหลือประชาชนแผนพัฒนาท้องถิ่นหน้าที่เท่าใดลำดับที่เท่าใด นะครับแล้วก็จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ต่อมาตัวอย่างคำชี้แจงโครงการทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาและการให้ความช่วยเหลือนักเรียนของอบต.ของเทศบาลอันนี้เป็นในส่วนของกองการศึกษานะครับ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษาผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสของท้องถิ่น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายจ่ายเกี่ยวกับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษา และก็ให้ความช่วยเหลือนักเรียนของท้องถิ่นพ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นไปตามแผน หน้าที่เท่าใดลำดับที่เท่าไหร่จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทเป็นต้นนะครับ ต่อมาตัวอย่างโครงการคำชี้แจงโครงการจัดงานประเพณีลอยกระทง ผู้รับผิดชอบกองการศึกษา วัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายตามโครงการจัดงานประเพณีลอยกระทง เช่นเงินรางวัลค่าตอบแทนคณะกรรมการตัดสินค่าการแสดงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสถานที่ในการจัดงานค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นและเกี่ยวข้องในการจัดงานเป็นต้น ข้อกฎหมายก็คือเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะเป็นไปตามแผนพัฒนาท้องถิ่นหน้าที่เท่าใดลำดับที่เท่าใดงบประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ต่อมาตัวอย่างคำชี้แจงโครงการจัดการแข่งขันกีฬาประชาชนต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณพศ กองการศึกษา วัตถุประสงค์เป็นค่าใช้จ่ายในโครงการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณเช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ สถานที่ค่าอุปกรณ์แข่งขันค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ประจำสนามค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเงินรางวัลค่าใช้จ่ายอื่นๆเป็นต้น ข้อกฎหมายก็คือตามระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดงานและการจัดการแข่งขันกีฬาแล้วก็เป็นไปตามแผนหน้าที่เท่าใดลำดับที่เท่าใดนะครับ ต่อมานะครับค่าซ่อมบำรุงค่าซ่อมบำรุง ขออภัยค่าบำรุงรักษาและซ่อมแซม เพื่อจ่ายเป็นค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาทรัพย์สินของเทศบาลหรืออบต.เพื่อให้สามารถใช้งานได้ตามปกติโดยแยกเป็นแต่ละกองนะครับเช่นสำนักปลัด ห้าแสน กองการเจ้าหน้าที่ สองหมื่น กองช่าง หนึ่งแสน เป็นต้น แล้วก็เป็นไปตามข้อกฎหมายระเบียบว่าด้วย การเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานท้องถิ่น แล้วก็ตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นวหนึ่งศูนย์เก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ จำนวนเงิน หกแสนสองหมื่น บาทเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคำชี้แจงค่าบำรุงรักษาและซ่อมแซมนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการเขียน คำชี้แจงงบประมาณในค่าวัสดุกันนะครับค่าวัสดุ ค่าวัสดุก็จะมี ยกตัวอย่างวัสดุสำนักงานนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อจ่ายเป็นค่าวัสดุสำนักงานเช่นกระดาษปากกาสิ่งพิมพ์ที่ได้จัดได้จากการซื้อธงชาติ เป็นต้นนะครับก็อาจจะแยกเป็นสำนักปลัดตั้งไว้ ห้าหมื่น กองการเจ้าหน้าที่ตั้งไว้ ห้าหมื่น เป็นต้นนะครับ แล้วก็อ้างข้อกฎหมายนะครับเป็นไปตามระเบียบการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานแล้วก็ หนังสือวหนึ่งศูนย์เก้าห้าหนังสือวเจ็ดเก้า เจ็ดห้าศูนย์เก้าเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างคำชี้แจงวัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่น วัตถุประสงค์เพื่อจ่ายเป็นค่าวัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่น เช่นแก๊สหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ แยกเป็นสำนักปลัด สามหมื่น กองการเจ้าหน้าที่ สามหมื่น เป็นไปตามระเบียบค่าใช้จ่ายในการบริหารงานท้องถิ่น หนังสือวหนึ่งศูนย์เก้าห้า วเจ็ดห้าศูนย์เก้า เป็นต้นนะครับ แล้วก็ตัวอย่างวัสดุเครื่องแต่งกาย เพื่อจ่ายเป็นค่าวัสดุเครื่องแต่งกาย เช่นชุดปฏิบัติหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สำนักปลัด เป็นไปตามระเบียบการเบิก จ่ายค่าวัสดุเครื่องแต่งกายของเจ้าหน้าที่ หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นวหนึ่งศูนย์เก้าห้า หนังสือกระทรวงมหาดไทยวสองศูนย์หกหนึ่ง หนังสือกระทรวงมหาดไทยวเจ็ดห้าศูนย์เก้า เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างคำชี้แจงค่าสาธารณูปโภค เช่นค่าไฟฟ้า เพื่อจ่ายเป็นค่าไฟฟ้าสำหรับอาคารสำนักงานของเทศบาลหรืออบต ข้อกฎหมายก็คือตามระเบียบค่าใช้จ่ายในการบริหารงาน หนังสือวหนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ ตัวอย่างคำชี้แจงค่าบริการโทรศัพท์ เพื่อจ่ายเป็นค่าบริการโทรศัพท์สำนักงาน ค่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ ค่าใช้จ่ายเพื่อให้ได้มา เพื่อได้ให้ได้ใช้บริการดังกล่าว และรวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการใช้บริการ ก็จะแยกเป็นแต่ละส่วนราชการนะครับ เช่นสำนักปลัด กองการเจ้าหน้าที่ แล้วก็ข้อกฎหมายก็คือตามระเบียบการบริหารงาน หนังสือวหนึ่งศูนย์เก้าห้า เป็นต้นนะครับ คำชี้แจงค่าไปค่าบริการไปรษณีย์เพื่อจ่ายเป็นค่าไปรษณีย์ ค่าธนาณัติ ค่าดวงตราไปรษณียากร ค่าธรรมเนียมการโอนเงิน ส่วนราชการกองคลังนะครับ เป็นไปตามระเบียบค่าใช้จ่ายในการบริหารงาน หนังสือวหนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ ต่อมาค่าบริการสื่อสารและโทรคมนาคมนะครับ ก็จะเป็นเพื่อจ่ายเป็นค่าวิทยุสื่อสาร ค่าสื่อสารผ่านดาวเทียม ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้ระบบอินเทอร์เน็ต สำนักปลัด เป็นไปตาม ระเบียบ ค่าใช้จ่ายในการบริหารงาน หนังสือกรมส่งเสริมวหนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ ต่อมานะครับ อีกตัวอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวอย่างเกี่ยวกับคำชี้แจงค่าเช่าพื้นที่เว็บไซต์ และค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อจ่ายเป็น เป็นเพื่อจ่ายเป็นระบบคลาวด์ นะ หรือ ในส่วนราชการสำนักปลัดเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ระเบียบค่าใช้จ่ายในการบริหารงานนะครับ และหนังสือวหนึ่งศูนย์เก้าห้า เป็นต้นนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่าง วิธีการเขียนคำชี้แจงงบประมาณ ในส่วนของงบดำเนินงาน ค่าตอบแทนใช้สอย และค่าวัสดุนั่นเองนะครับ